อ๋อนี่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวใช่ค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานที่ที่เปิดอะใครไปก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะแค่บังเอิญที่ว่ามันไปใกล้ๆกันเท่านั้นเอง ก็ทิ้งมันไว้เนาะเริ่มต้นสิ่งดีๆกับปีใหม่นี้ดีกว่า อ๋อนี่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ คือเราก็ไปกับทีมของมาเจนต้ากับคุณหน่อยปนัญชิตาค่ะ ก็ไปทำบุญไปบวงสรวงอะค่ะ ก็มี plan กันมานานแล้วค่ะ อือหือ นั่นแหละ ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวใช่ค่ะ เป็นโอกาสที่เราได้ไปครั้งแรก แล้วก็พอไปถึงก็รู้สึกตื้นตันใจที่ได้ไปถึง เพราะว่าหลาย ๆ คนที่ใกล้ตัวเขาไปกันมาหมดละเราเพิ่งได้ไปครั้งแรก ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานที่ที่เปิดอะใครไปก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะแค่บังเอิญที่ว่ามันไปใกล้ๆกันเท่านั้นเองค่ะ ก็ทิ้งมันไว้เนาะเริ่มต้นสิ่งดีๆกับปีใหม่นี้ดีกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีโควิด เราก็ต้องต่อสู้กับมันเนาะ ค่ะก็ตอนนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรให้ปวดหัว อือหือเราไม่มีคำมั่นสัญญาอะไรกันนะคะ ก็คือเราก็เดินหน้าทำธุรกิจ แล้วก็ดูแลลูกกันไปค่ะ ในชีวิตครอบครัวค่ะจริงๆไม่ได้หวังอะไรเลยนะ แค่แบบอยู่กันอย่าง happy ไม่ต้องมีเรื่องให้ปวดหัวมันก็โอเคแล้วค่ะ คือทุกๆอย่างมัน ต่อโอเค ถ้ามันเป็นปัญหาเล็กๆอ่ะมันก็โอเคมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะแต่ว่าปัญหาใหญ่ๆอ่ะเราก็ไม่อยากให้เกิด เพราะว่าพอมันเกิดมันก็กระทบจิตใจทั้งของเราทั้งของตัวคนในครอบครัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะก็อยากที่จะให้ทุกอย่างมันราบรื่น ดูแลลูกให้ลูกเรามีความสุข happy แค่นี้ก็ happy แล้วค่ะซนบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อย่าให้มันหนักหนาสาหัสอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ คือจริงๆของพี่เป๊กอ่ะเขาก็ต้องหนักนิดนึงเพราะว่ามีในเรื่องของคอนเสิร์ตมีเรื่องของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นธุรกิจค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันที่มันน่าจะมีผลกระทบอะค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ทั้งคุณพ่อทั้งปุ๊กกี้น้องสาวพี่เป๊กเขาก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีอะค่ะ ซึ่ง แต่ธุรกิจอื่นๆที่เป็นธุรกิจเล็กๆอะมันก็ยังโอเค โรงถ่ายอันนี้ก็ต้องเตรียม เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันล็อกดาวน์ขึ้นมา แล้วก็กองถ่ายทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็มีพนักงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่หลายร้อยคนนะคะ ก็จริงๆอยู่ที่พ่อแป๋งกับปุ๊กกี้เนี่ยค่ะเขาคง plan กันเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์จากครั้งแรกมาแล้วค่ะ จริงๆก็กังวลนะคะ แต่ว่ามันเหมือนว่าเราเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วก็คิดว่ามันคงจะไม่แย่ไปกว่าครั้งที่แล้วหรอก เพียงแต่ว่าเราก็เตรียมรับมือกันให้ดีละกัน แล้วก็ป้องกันตัวเองกันในเรื่องของ การแพร่ระบาดของโรคนะก็ต้องระวังตัวเองต้องการ์ดอย่าตกอะค่ะ ก็จริงๆเราก็ต้องเตรียมรับมือกับมันนะคะ เราก็มีประสบการณ์กันมาแล้ว ก็คอยดูแลตัวเองละกันอย่า อย่าไปในที่ที่สุ่มเสี่ยง แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีเรื่องความสะอาดสะอ้านกันที่เราจะใส่แมสล้างมือทุกๆอย่างอะค่ะทานอาหารก็ปรุงให้สุก คืออะไรที่เราป้องกันได้ป้องกันไว้ดีกว่าอย่าให้มันเกิดเพราะว่าพอเกิดคนหนึ่งแล้วมันสามารถแพร่ไปได้อีกไม่รู้ตั้งกี่ร้อยคนนะคะก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆเราเองก็ต้องดูแลตัวเองค่ะต้องช่วยๆกัน